โอเคครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนนะครับ Get Key นะครับผม ตัวโปร Native นะครับ ตัว dupe นะครับที่ผมใช้นะครับผมทำไมมันแหลกอยู่นี่วะอ่ะช่างมันนะครับ อันดับแรกก็คือ copy script ที่ผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ใต้คอมเมนต์นะเออ ก็วางประมาณนี้นะครับ ตรงที่ U key ตรงนี้นะครับผมเราต้องเอา key มาใส่นะครับ ลบรอเลยก็ได้นะครับผม ทีนี้มาเริ่มวิธีขั้นตอนการ get key กันเลยนะครับ ให้เราเลือกนะครับผม ระหว่าง 2 ลิงก์นี้นะครับ แต่ว่าผมแนะนำลิงก์ World Site นะถ้า get ในคอมมันจะมีโอกาสบั๊กติด ไม่ใช่ดิ มันจะมีโอกาสติด 60 ชั่วโมงนะครับ ก็คือมันต้องรอผมเลยแนะนำเป็นตัวนี้ดีกว่านะครับ ก็แล้วแต่คนจะใช้นะครับ ผมจะเลือกตัวนี้นะครับผมปึ๊บโอเค อันนี้ก็คือผม อันนี้ไปแล้วนะ get ไว้แล้วก็คือ key นี้ยังไม่ถูกใช้นะครับ ลงคลิปนี้ลงไปก็ใครจะใช้ก็เอาไปใช้นะครับ <coughs> เพราะว่าผม get ในมือถือไปแล้ว อันนี้ก็วิธีก็คือกดตรงนี้นะครับ แล้วก็
The Dollar Milkshake.
กดกากบาทออกได้เลยนะครับผม มันก็จะหมุนแบบนี้นะครับ ให้รอนะครับผม ตรงนี้ไม่ต้องกลัวมันจะบั๊กนะครับ ให้รอ ทีนี้ก็รอไปครับผม เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่มันอันนี้เสร็จเลยแล้วกันนะครับ แม่งไม่หยุด โอเคครับผม ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็กด unlock content เลยนะครับปึ๊บ อันนี้ก็กดกากบาทแถบนี้ออกได้เลยปึ๊บ เหลือแค่แท็บตรงนี้นะครับ มันขึ้นแบบนี้ เหลือแค่แท็บนี้ โอเค เสร็จละ อันนี้ก็คือมันจะ process 1/3แล้วก็ทำต่อไปครับ กด next นะครับ แล้วก็รอครับ เมื่อมันขึ้นแบบนี้แล้วเราสามารถกดกากบาทแถบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กดเหมือนเดิมครับผมทำเหมือนเดิมทำเหมือนขั้นตอนแรกเลย อันนี้ก็รอ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็กดกากบาทครับ เพราะว่าถ้าเป็นหน้าแบบโอเปร่าเนี่ยครับมันจะดาวน์โหลดโปรแกรมให้เราเนี่ยครับ คือใครจะโหลดก็โหลดนะครับ แต่ว่ามันแบบ มันเปลืองนะครับผม เออ มันเปลืองพื้นที่นะครับ ผมก็ไม่แนะนำให้โหลดเท่าไหร่หรอก เออ โอเคครับ ก็ตัดไปตอนที่เสร็จเลยแล้วครับ ไปเลย โอเคนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็กด unlock content ต่อไปเลยนะครับ มันจะเด้ง2/3นะครับ ใครที่ไม่เป็น2/3ก็กลับไปทำใหม่นะครับผม แสดงว่าทำไม่ถูกนะครับ แล้วก็พอ2/3เสร็จก็กด next ต่อครับทำต่ออีกรอบเดียวนะครับ ก็รอครับ อันนี้ก็กดกาบาททิ้งไปได้เลย อันนี้มี2อันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ กดปุ๊บ แล้วก็ถ้าเป็นมือถือให้กดถอยหลังนะครับ ถ้าเป็นคอมก็กดกาบาทออก นี่ครับ ประมาณนี้ปุ๊บ แค่นี้ครับผม แล้วก็รอได้เลย ไป ตัดเหมือนเดิม go โอเคนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม กดเหมือนเดิมนะครับ โอเค มันจะขึ้นแบบนี้นะครับผม you have collect all เรียบร้อยอะไรพวกนี้นะครับ คือถ้าทำเสร็จตรงนี้นะครับผมนะสำหรับใครที่เพิ่งทำครั้งแรกเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับ มันจะมีปุ่มที่ชื่อว่าแป๊บหนึ่งนะ เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่ง ปึ๊บ เนี่ยครับมันจะมีปุ่ม get a new key นะครับ อันนี้คือผมเอามาเปรียบเทียบนะครับ เราไม่ต้องดูอันนี้นะครับผมดูแค่อันนี้ก็พอนะ แล้วผมเอามาเปรียบเทียบเฉยๆถ้าคนที่เพิ่งทำครั้งแรกมันจะมีปุ่มนี้นะครับ แต่ผมไม่มีไงเพราะว่าผม get ไปเรียบร้อยแล้ว นะครับผม แล้วก็กดปุ่มนี้ได้เลยนะครับผม แค่นี้นะครับ เราก็จะได้คีย์เพิ่มมาตรงนี้นะ ประมาณนี้ เมื่อเรากดไปแล้วใช่ไหมครับ แล้วถ้าสมมุติว่าเราอยากทำอีก แล้วก็ทำแบบเดิมซ้ำครับผม ครับผม พอแค่นั้นนะครับ ก็คือพอทำแบบเดิมซ้ำเสร็จปุ๊บ ก็คือคีย์มันมีอายุการใช้งานแค่ 8 ชั่วโมงนะครับ ก็คือหลังจากที่ 8 ชั่วโมงแล้วก็ กลับมาทำใหม่อีกรอบ พอเราทำใหม่ครบ 2 คีย์แล้วเนี่ย เหมือนมันจะตันแค่ 2 คีย์นะครับผมจากที่ผมเคยทำมานะครับ พอมันตัน 2 คีย์เสร็จปุ๊บ ถ้าเราอยากจะทำรอบที่ 3 อีกเนี่ย พอเราทำครบใช่ไหมครับ ตรงปุ่มด้านหลังตรงนี้เนี่ย คำว่าบวก 8 ชั่วโมงนะครับ มันจะมีคำว่า renew หรือว่านำคีย์นั้นกลับมาใช้ใหม่อีกรอบ แล้วก็กดไปได้เลยครับสมมติว่าผมทำเพิ่มมาแล้วใช่ไหมครับ3 3ผมจะเพิ่มอีก 8 ชั่วโมงก็เพิ่มได้นะครับ เห็นไหม เดี๋ยวผมกดดูนะปึ๊บ เรียบร้อยครับ ก็เราก็ดูคีย์ได้เลยว่านี่ครับคีย์ผมก็จะกลายเป็น 15 ชั่วโมงแล้ว แล้วก็ทำได้เรื่อยๆครับผม ประมาณนี้ครับผมก็วิธี get key นะ แล้วก็นำคีย์มาใช้ได้เลยเดี๋ยวผมใช้โชว์เลย เอ้ยไม่เอาดีกว่า อันนี้แจกนะครับผมอันนี้แจก พอได้คีย์มาแล้วเราก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับผม ถ้าใครไม่เข้าใจก็ประมาณนี้กดตรงนี้นะครับปึ๊บ กดตรงระหว่างขีด2ขีดตรงนี้นะครับ กดวางคีย์ลงไปครับ แค่นี้ครับ แล้วก็ใช้ได้เลย ครับผม ก็ประมาณนี้ครับ แล้วกดรันได้ตามปกตินะครับ ก็แค่นี้ครับผมวิธี get key ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูครับผม ขอบคุณครับ